พลังของการใช้ท่าทางร่างกาย การเปลี่ยนท่าทาง แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่เข้าใจ และไม่ได้ใช้ประโยชน์จากร่างกายของตัวเองอย่างเต็มที่ การฝึกใช้ภาษากายที่ทรงพลัง จะนำความสำเร็จมาสู่ชีวิตคุณอย่างรวดเร็วมากกว่าเดิม หากคุณนั้นฝึกการใช้ภาษากายอย่างถูกวิธี จะนำมาสู่บุคลิกภาพที่ดี และความประทับใจแรกพบ เพราะนั่นจะแสดงออกถึงความเป็นตัวคุณได้เป็นอย่างดี เหมือนกับคำกล่าวที่ว่า บุคลิกดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ที่สำคัญบุคลิกภาพของคนเรายังทำงานสอดคล้องกันกับหลายๆอย่าง ทั้งความคิด สติปัญญา และร่างกายด้วยเหมือนกัน เพราะสิ่งที่คุณคิดบ่งบอกออกมาเป็นรูปแบบของการกระทำของวันนี้ได้อย่างรวดเร็ว ชัดเจน ความคิดที่ดี พลังบวกในตัวคุณจะส่งถึงพลังกายที่ทรงพลัง และเต็มไปด้วยเสน่ห์ First Impression
The Power of Life by Angelito.